นี่แดดฟ้าเปิดนะเมื่อกี้เอาบรรยากาศคนละอารมณ์เมื่อกี้ เมฆฝน เยอะตอนนี้ไม่มีแล้ว ครับเป็นไงทัวร์แก่ๆของเราโอเคนะ เป็นไงโอไหม
โอเคไหม
ทัวร์วันนี้โอ้โห เหลือคำบรรยายฮะ เหลือคำบรรยาย ชอบมากโอ้โหเดี๋ยวคนออกมาพลุกพล่านอีกแล้วฟ้าใสฟ้าเปิดเราย้อนกลับไปใหม่ฮะเมื่อกี้ มันมีเมฆเยอะตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วก็มาดูที่เดิมอีก เห็นไหม ฟ้าโอเคไหมฮะโอเคไหมครับ ไอ้ยะโอเค นี่ตึกสวยๆไอ้ตึกอะไรวะ ฮะคาเฟ่ นี่คาเฟ่นะ เห็นไหมนี่ ใช่ใช่ โอ้ อะไรอะ hotel อะ
ไม่เอา
นะโอ้ย the dog
เนี่ย
โอ้
ซื้อนะ
โห กัญชากัญชา
เออน่ะ ดูเข้าแถวซื้อ
โอ้ไอตรงนั้นที่คนซื้อเยอะเพราะว่ามันมีเด็ดใช่ไหม มันมีผสมใช่ไหมมันมีผสมเอ้ยใช่
ไม่ใช่มันเป็นขึ้นชื่อ
อ๋อโอเคโอเคโน
รายการเอ
โอ้นี่เมืองจักรยานนะอาจารย์เต็มเลย
ใช่เหรอ number one
ย้อนเนี่ย สวยมากเลย โอ้ไอตื่นเต้นไอตื่นเต้น
ใครก็ขอชิมอันนึง
โหปั่นอย่างไวนะปั่นอย่างไวจักรยานเขาไม่กลัวชนคนเลยนะ โหปั่นอย่างไวนะจักรยานไม่น่าเชื่อ โอ้ คนเดินช็อปกันเยอะมากนะ โอเค อันนี้คือตลาดหุ้นนะครับ ถ้าใครชอบที่จะลงทุนหรือเสี่ยงโชคก็มาตลาดหุ้นได้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
ไงก็เหมือนกระทิงดุนั่นไง
โอเค โอ้มีกระทิงด้วย กระทิงอยู่นู่นนะฮะ เยอะมากเลย โอ้นั่นนะมุมนั้นนะ เดี๋ยวค่อยไปเอาดูบรรยากาศนะ
สงสารปีเตอร์
โอ้ตอนนี้ อัมสเตอร์ดัมอีกบรรยากาศหนึ่งฮะก็คือมีแดดออกเต็มๆเลย เมื่อกี้มีเมฆเยอะ ดูแดดเปรี้ยงๆนะ ดูรถราง วิ่งเต็มถนนเลย เออทำไมเขาไม่ถ่ายตรงนั้นอีกอะงง
เหมือนถามเขาเลยว่า
เออ เออ โอเค ไม่รู้
จะไปไหนก็
ไปไหน โอเค go โอ้โหคนเยอะมาก นี่ครับ อันนี้คือจุดที่เขาวางพวงมาลานะ เมื่อวันชาติของเขาอะ โอ้มีรถวิ่งด้วย โอ้สวยงามมาก โอ้โหดู มีนก พิราบนะเยอะมากเลย
All rats.
นกพิราบ
Imagine these are all rats.
All rats.
Yeah. You still like?
นก นกเยอะมาก โอ้ เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะ นี่พัทยา นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบน่าภาคภูมิใจนะ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายใกล้ๆแล้วเป็นไงนะ What?
เราเอาไอ้ ตึกต่างๆที่ตรงนี้ตึกสำคัญ
อ๋อเป็นไอ้จำลองตึกต่างๆที่สำคัญในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับโอเคเนี่ยสวยงาม โอ้ very good โอเค bicycle เราต้องรอเขานะ คนต้องรอรถนะครับที่นี่ เขาบอกว่าที่นี่คนต้องรอรถนะโอเคข้ามได้ ข้ามไหม เฮ้ยมาแล้วรถรางมา โอเค โอ้โห รถรางมาเราก็ต้องวิ่งหนีรถรางด้วย โอ้สุดยอดครับที่นี่ ชีวิตที่นี่มันต้อง รวดเร็วทันใจนะอย่าช้า โอ้โหตึกสวยๆนะนกเยอะๆนกเยอะมากเลยนะเนี่ย บินกันมันเลย ไปเรื่อยครับไปแล้ว โอ้ดู โอ้ว้า ดู โอ้โหสวยงาม
เธอไปอ่านนั้นอยู่
เสาสวยนะ นี่เสาสวยมากเลย นี่เด้ สถาปัตยกรรม เนี่ย
ไม่มี
เธอใส่ชุดเนี่ย โอ้โหมึง
แดงเนี่ย
ตัดสวยอ่ะ เฮ้ย
เจ้า ไหน ว่า
เออใช่ป่ะ โอเค โอ้ตึกสวยสวย โอ้โหเนี่ยดูมีรางนะเราต้องระวังนะรถมาเนี่ยเราต้องดูนะก้อย ระวัง เนี่ยมาทางนี้แล้วโอ้เนี่ยดู เราต้องดูระวังนะรถจะวิ่งตลอดนะรถราง ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีเลย เนี่ยพอข้ามแล้วเราข้ามตามระวังรถมา โอ้โหไม่ดูเลย โอเค ไปนู่นแล้ว มาตลอดนะรถราง โอเค โอ้นี่ภายในห้างนะ ภายในห้างนี่หรูหรามากนะ อยู่ใจกลางกรุงอัมสเตอร์ดัม ตรงนี้เราถ้าเราข้ามเราต้องระวังรถนะมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับเพราะว่ารถทั้งมีรถรางรถยนต์โอ้โหขวักไขว่นะตรงนี้ เราก็ต้องระวังด้วยมาแล้วรถรางเห็นไหม ก็พิจาร ตรงไหนล่ะเราขอสัก อันไหม ขอสักจึ๊กไหม เดินเที่ยวสอง ยา ลุงกับป้าพากันเที่ยวใจกลางกรุงอัมสเตอร์ดัม yes ฟินจริงๆ number one number one โอเคขนมอร่อยนะที่เขาบอกต่อแถวก็ซื้อเลย โอ้โอเค นะ
You want to taste something typical Dutch? You want to have some?
โอเคนี่เขาจะหยอดเหรียญนะคืออะไรอ่ะ
Nou, krijg ik hem nog open.
โอ้
Here.
โอเค yes
For you, but it's hot.
โอ้ thank you
Hot. So inside very hot.
อ๋อเหรอโอ้
Something typical Dutch.
โอเค
Even kijken of dat
โหพีเตอร์ซื้อขนมนี่ให้นะ เราก็ไม่รู้อะไรนะ เราจะลองกินดูว่าเอาอร่อยไหมอร่อยนะจะอร่อย
Yeah.
เอ้ย
Yeah.
อือหือ
Okay.
โอเค
Okay. Typical Dutch.
อืมโอเค ขอบคุณมาก
Typical Dutch from the world.
อืม จุด ร้านขนมเนี่ยดูแล้วคนต่อแถวเยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะอร่อยนะ ดูดิคนต่อแถวเยอะเลย มันเขียนว่าอะไรยี่ห้ออะไรอะ เมนกาพิสอะไรอะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ worst เวลามิส first อะไรอะเขาว่า word number one นะ Holland price เนี่ย โอเค พามาช้อปปิ้งนะ พามาเดินช้อปปิ้ง นี่เห็นไหม
Ik weet niet veel mee.
ใช่ไหม ตอนนี้เราพากันมาเดินช้อปปิ้งกันตรงนี้โอ้อันนี้ขายเลยเนี่ยหม้อไหกระไทยถ้วยชามอะไรกันไม่รู้ มีเยอะนะ นี่มีรองเท้าสารพัดนะ โอ้เสื้อผ้าอะไรกันไม่รู้ เยอะเยอะเยอะแยะมากเลย
มาซอยนี่ซอยละลายซับ
ซอยอะไรซับฮอลแลนด์นะเนี่ยใช่ไหมพี่ติงซอยอะไรซับของฮอลแลนด์ใช่ไหมโอเค อันนี้เขาบอกว่าเป็นซอยละลายซับฮอลแลนด์นะ โอ้แต่เยอะมากเลยเนี่ยคนเดินพลุกพล่านซื้อกันกิน